สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้ามื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าจ้า เบิ่งการเปลี่ยนแปลงเนาะจ้าเนาะ จากที่น้อยๆเนาะจ้ะหมากน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ อันสองหมากที่คลิปที่แล้วที่ได้ลงไปแล้วเนาะจ้ะตอนเก็บผักไปหนึ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้มันก็ใหญ่แล้วเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเด้อ น้ำเต้าเนาะจ้ะแต่ว่าลูกอันข้างใหญ่อันข้างบนนี่มันสิบ่ใหญ่จ้ะเพราะว่า หมากนี่เขาอัน เอาอาหารไปเบิดแล้วจ้ะ เขาก็เลยสิปล่อยให้ลูกนี่เนาะจ้ะเหี่ยวจ้ะ <laughs> มันก็เป็นตาหัวอยู่เด้เนาะ กินนำบ่ทันจ้ะเบิ่งอันข้างล่างก็มีแต่ว่าแข็งแล้วเอาไว้เฮ็ดพันธุ์จ้ะปีหน้าพู้นละ ก็เหลือแต่หมากนี่ก็กินได้อยู่จ้ะ กับอันนี้ก็พอได้กินจ้ะ แต่ว่ายอดเขาสิบ่งามแล้วตอนนี้มันเฒ่าแล้วเนาะ แต่ก่อนก็งามอยู่จ้ะ เบิ่งท้องฟ้าจ้ะมื้อนี้เป็นสีครึมๆแล้วจ้ะเด้อมื้อคืนนี่ฝนตกนิดเดียวจ้ะ ว่าสิได้เก็บเห็ดกะคงจะยังบ่ได้เก็บดอก <laughs> ได้กินแต่เทื่อเดียวนั่นละเห็ดก็เลย เดี๋ยวให้พ่อปู่ไปหามาให้กินอีกจ้ะ เพิ่นไปหาเห็ดละโงกมาก็ได้แกงกินหน่อยนึงจ้ะ แบ่งกันเฮ็ดซอสเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ แล้วก็สิพามาเบิ่งอันนี้จ้า ต้นมะฮุงเนาะจ้ะเนาะยังบ่ได้ลงกระถางอยู่เด้อจ้ะเด้อ หมากฮุงแต่ว่าอันใบเขามันเกิดแล้วจ้ะใบแตก ยอดออกมาแล้วแต่ว่าบ่สวยปานใด Ammy ก็สิให้อัน ยอดเขาใหญ่กว่านี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อจังใหญ่กระถางกำลังปรุงจ้ะกำลังซืน กระถางกะบ่ทันเปลี่ยนกระถางจ้ะ เดี๋ยวรอให้รากเขางอกออกมาอันตรงข้างล่างเห็นสีขาวๆจักหน่อยก็สิใหญ่กระถางใหญ่ๆเนาะจ้ะ ต้นบักซีดาจ้ะเปลี่ยนกระถางแล้ว กำลังแตกยอดจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะเนี่ย สิรอดปะน้อ เดี๋ยวสิเอาไปเก็บ ใต้ถุนบ้านแล้วหน้าหนาวนี่ แล้วเบิ่งปีหน้าจ้ะว่าสิใหญ่บ่ อันนี้ก็เป็นกะเพราค่ะปลูกเพิ่มจ้ะ ใส่กระถางลงดินเนาะจ้ะเนาะ ผักอิหยังก่อนนี่ผักตำลึงเนาะจ้ะเนาะตำลึงก็แตกยอดแล้วจ้ะ ดีอยู่อากาศใกล้สิดีแล้วอาจจะได้อยู่สักเดือนสองเดือนนี่พ่ออันอยู่นอกบ้านได้อยู่ดอก เดี๋ยวอีกจักหน่อยกะคือสิเจ็ดแตกยอดใหญ่ให้กินเนาะ <laughs> ผักแพรวจ้ะ อยู่กับผักกับหญ้านี่แหละจ้ะแต่ละมื้อ ผักแพรวผักหอมผักชีเนาะจ้ะเนาะ หกๆจังซี่ล่ะจ้ะ หกสไตล์ Ammy เบิ่งบักพริกจ้ะ บักพริกก็พอได้กินต้นนี้ก็เลย หมากกระแดงแล้วจ้ะแดงใส่ไว้อยู่ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยดกคัก มีก็เก็บไปตากแห้งไว้กินพร้อมจ้ะ เดี๋ยวหน้าหนาวคันเขาบ่สุกก็สิเก็บเข้าตู้เย็นไว้อีก กระถางนี่ใหญ่ งามอยู่จ้ะ ต้นที่อยู่ข้างนอกน่ะมันสิน้อยๆแหน่จักหน่อย ทางพุ่นเด้อจ้ะทางพุ่นก็สิเป็นอันนั้นพี่น้องเห็นบ่จ้ะนะ บักอีหยังพี่น้องว่า บัก บวบจ้าเห็นบ่นั่น ข้างล่างนั่นจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเลาะบ้านนี่ละจ้า ดอกไม้ดอกไหลแนวกงแนวกินจ้ะ บักกะทอกกะทินกับกะลังพ่อกินเนาะ แตกยอดแตกดอกออกหมากอยู่จ้าคันฝนตกหลายคือสิได้กินอยู่ดอกนี่ ใหญ่แล้ว ผักกระถินเนาะจ้ะ กระถินดินแดนบ้านเรา เบิ่งยอดบวบจ้า เก็บกินไปแล้วเนาะ กำลังแตกยอดจ้าแตกยอดแตกดอก ดอกมันก็เป็นตาแสบอยู่ดอกแต่ว่าเอาไว้ให้มันเกิดหมากเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนี่จ้ะ แตงกวาก็พอได้กินอยู่จ้ะ แตงกวา มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะเด้ออันนี้ ไล่ตาแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าถ่ายคลิปยาวไปเลยเนาะบ่ได้ตัดหลายเทื่อ เบิ่งบักบวบจ้ามันลักเกิดเนาะจนใหญ่แล้วเอมี่บ่เห็น แซ่บบ่เนาะกินแกงใส่หน่อไม้แต่สิแซ่บเนาะ คือสิอันนั้นอยู่ดอกจ้ะเอาหน่อไม้ถุงในตู้เย็นมาแกงใส่บักบวบลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จักมันสิหวานคือขมก็บ่รู้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเอมี่เก็บยอดมันไปกินกับหวานอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าคันมันเป็นบักบวบขมก็คือสิเสียใจอยู่ <laughs> แต่เนาะ บักบวบลูกแรกเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ามื้อนี้ก็คือสิพาพี่เพื่อนๆมาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าซ้ำนี่ละจ้า มาอ้างบักบวบซื่อๆดอกมีบักบวบหน่วยเดียวนึงก็เลยแต่ว่ามันก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ เอาบ่มีหมากก็กินยอดกินดอกไปจังซี่ล่ะ เบิ่งยอดเพิ่นจ้ะ เอ้ยเอาฟ้าวเกิดเด้อเฮ็ดเด้ออยากแกงใส่บักบวบ <laughs> แกงผักบักบวบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มี ผักเอียงเกาะ ใบกะเพราจ้ะกะเพราก็เที่ยวเก็บแกงเก็บไอพัดอยู่ โอเคจ้าสำหรับมื้อนี้เอมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า